สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพี่ชินเกิดมาตุยนะครับผมรายการที่พี่ชินจะมานะครับบอกเล่าเรื่องราวสนุกๆให้ทุกคนได้รู้จักกันนั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ครับยังคงอยู่กับเกม Yu-gi-oh Master Duel นั่นเองนะครับผมโดยในวันนี้ครับจะมาแนะนำ Deck Receipt นะครับผม deck ที่เอาไว้ทำคอนเทนต์แบบมันๆปั๊มพลังให้เยอะที่สุดนะครับผมคือ deck เนี้ยปั๊มที่สูงสุดคือพลังโจมตี สองหมื่นหนึ่งพัน นะครับของ Number หนึ่งร้อย Numeron Dragon นะครับผมแล้วก็ตี one hit kill ไปเลยนั่นเองครับผมมีไว้ทำอะไรนะครับ deck นี้มีไว้หนึ่งคือทำคอนเทนต์นะครับทำพลังสูงๆเวอร์ๆเท่ๆเอาไว้แกล้งเพื่อนนะครับเอาไว้อวดเพื่อนเหลือไว้ทำพวกอ่า Secret Mission ในเกมที่จะต้องทำพลังโจมตีสูงๆหรือว่าทำอ่า High Damage ในชุดเดียวเงี้ย deck นี้ก็พอใช้ได้เหมือนกันนะครับก็อันนี้เนี่ยจะเป็นเพียงแค่แนวทางการจัด deck เท่านั้นไม่ต้องจัดตามแต่อย่างใดนะครับผมเอาไปสามารถปรับปรุงประยุกต์ปรับเปลี่ยนเอาคอนเซ็ปต์ไปใช้ได้ตามใจชอบเลยแล้วก็จริงๆส่วนตัวคือแนะนำว่าให้เล่นเฉพาะช่วง Gold Rank เท่านั้นนะครับถ้าเกิดขึ้นแพลตินัมแล้วเนี่ยไปเล่น meta เลยดีกว่านะครับผมเพราะ deck นี้เนี่ยสู้ meta ไม่ค่อยได้นะครับสู้ไม่ได้จริงๆเพราะว่าไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้บอกพูดไงดีมีเราสามารถตั้งบอร์ดสวยๆได้แต่ไม่สามารถไปแก้เกมเขาได้ถ้าเกิดเริ่มทีหลังนะครับผมอันนี้ก็ต้องแจ้งไว้ก่อนเนาะนะครับโอเคเป้าหมายสูงสุดของ deck นี้คืออะไรนะครับผมเป้าหมายสูงสุดของ deck นี้ก็คือการเรียก Number หนึ่งร้อย Numeron Dragon เข้ามาในสนามในตอนที่มี monster Exceed อยู่เยอะที่สุดแล้วก็มีดาวรวมกันเยอะที่สุดทำให้พลังโจมตีเนี่ยมันพุ่งที่สูงที่สุดนั่นเองนะครับเพราะว่า Numeron Dragon บอกไว้ว่า turn ละหนึ่งครั้งถอด overlay พลังโจมตีตัวนี้จะคูณ หนึ่งพัน ตามจำนวนอ่า Exceed Rank นะครับผมซึ่งถ้าเกิดทำตามแผนแล้วเนี่ยมันจะได้ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน นั่นเองนะครับผมก็คือมันจะมี rank มันจะมีตัวนี้ rank สิบสองนะครับมีตัวนี้ rank แปดรวมเป็นยี่สิบ บวกตัวมันเองหนึ่งเป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดคูณหนึ่งพัน ก็คือ สองหมื่นหนึ่งพัน นั่นเองนะครับวิธีเรียกทำยังไงนะครับผม ไม่ยากครับเรามาดูที่ขั้นตอนกัน ก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับวิธีเรียกนะครับผมขั้นตอนที่หนึ่งเราต้องมีตัวสีม่วงนี่ครับ เอส เอ็น เอส Sage นะครับผมมีความสามารถคือเมื่อตัวนี้นะครับถูกใช้เป็นวัตถุดิบ Exceed นะครับผมก็สามารถ search นะครับ Rank Up Magic ใบนี้ขึ้นมือได้นะครับผมเราก็จะ search ใบนี้ขึ้นมือมานะครับแล้วก็ตอน Exceed เนี่ยก็ต้องเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเป็นอ่าเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้ให้สุดท้ายแล้วเนี่ยมันใช้ rank Hyper Rank Up ลงไปแล้วมันกลายเป็น Hope Dragoner นะครับผม พอเปลี่ยนเป็น Hope Dragoner แล้วนะครับแล้วก็มีวัตถุดิบ Exceed ทั้งสองใบนะครับแล้วก็มี Hyper Rank Up ที่ถูกใช้ไปแล้วอยู่ในสุสานนะครับผมกดเฟก Hope Dragoner ครับทิ้งสองนะครับไอถอด overlay สองใบแล้วก็อัญเชิญดรากูเบียนมานะครับผมตัวนี้พี่ชินจำชื่อญี่ปุ่นไม่ได้นะอัญเชิญ number เก้าสิบเจ็ดมาละกันแล้วพอเข้ามาในสนามปุ๊บตัว Hyper Rank Up skill ในสุสานจะทำงานก็ไปเป็นวัตถุดิบ Exceed ให้ตัวนี้นะครับผมจากนั้นตัวนี้ก็กด skill ทีหนึ่งถอด overlay หนึ่งใบนะครับแล้วก็เรียก Numeron Dragon ที่มี อ่า number สามสิบแปด Hope Harbinger เนี่ยเป็นวัตถุดิบ Exceed แล้วก็กด skill Numeron Dragon ถอดหนึ่งพยายามตีเป็น สองหมื่นหนึ่งพัน ตีปิดเกม มันจะมี combo เท่านี้ครับ ส่วนการ์ดที่เหลือเนี่ยคือเอาไว้ช่วยตั้งเกมยื้อเกมนะครับผม ยกตัวอย่างเช่น อ่าเจ้าพวกแม็กซี่อุระละนะครับ หรือแม้แต่นิบิลูนะครับผมที่ใส่มาไว้เผื่อว่าเออเฮ้ยเราเริ่มทีหลัง เรากันเขาได้เราเร่งจู่มันมันได้ เรา break combo เขาได้ แล้วพอเอา turn เราปุ๊บก็ลงไป X ทำ combo ทำ loop ปุ๊บสองหมื่นหนึ่งตีปิดเกม ส่วนมากจะเป็นสไตล์นี้นะครับ นี่คือวิธีหนึ่งนะครับผม คราวนี้อ่าหรือไม่ก็บางทีถ้าเกิดเราใช้นิบิรุไปแล้วฝั่งตรงข้ามมีโทเค็นพลังตีสูงมาก ก็มักจะเอาตัวไคจูน้ำนะครับไปกินมันทิ้งเพื่อให้กลายเป็น S สองสองพันสองยืน แล้วก็เอา สองหมื่นหนึ่ง เราตี เพราะว่า combo นี้เนี่ยมันจะมีข้อน่ากลัวก็คือถ้าเกิดเขาไม่มี monster ที่ตั้งโจมตีอยู่ เราจะตีเขาไม่ได้นะครับส่วนมากก็เลยต้องเอาไคจูโยนให้เขาให้เขามี monster ตั้งตีแล้วก็ตีเข้าไปนะครับใส่ Invoke มาทำไม อันนี้คือจริงๆคือไว้ตั้งเกม ไว้ขัดเกมเผื่อ combo ไม่ขึ้น หรือว่าเขาลองตัวจ๋านะครับยี Invoke ก็สู้ได้นั่นเองนะครับผม จริงๆแล้วมันก็จะมี combo basic นะครับที่มักจะเล่นในให้ดูในคลิปเก่าเพื่อการเล่น combo แบบเริ่มก่อนแล้วก็ตั้งบอร์ดให้มันมี Hope Dragoner นะครับ แล้วก็มีตัวอ่าอ่า Ultimate Leo Hope Ray นะครับผม แล้วก็มีตัว Hope Harbinger ยืนอยู่ในสนาม สาม ตัวไงเอาไว้คอยยิงเอฟเฟกต์ดูดเว่พวกนี้ก็ทำได้เหมือนกัน แต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ค่อยเสถียรครับ มันโดนแก้เกมง่าย ถ้าเกิดไปเล่นตัวสาย pure Hope ที่มันใส่พวกซูบาบ้ากากาที่มันติดชื่อนะครับ แล้วก็ทำไปทำมามันจะได้ยูเทปมันจะได้ยูโทปิกดากูซึ่งอันนั้นจะตั้งบอร์ดแน่นกว่านะครับ อันนี้คือเป็น deck ที่เอาไว้จัดเพื่อสำหรับเรียก Numeron Dragon มาตีสวยๆนั่นเองนะครับส่วนส่วนการ์ดที่เหลือจะเป็นพวกการ์ด support ละยกตัวอย่างเช่นใส่ Exceed Chain Tactic มาเพื่ออะไรเพื่อให้ถ้าเกิดเราเริ่มก่อนเราลอง combo เราจะได้จั่วเยอะๆนะครับ จะได้มีพวกอุระละแม็กซีอ่านิบิรุไคจูขึ้นมือเตรียมไว้ขัดเกมเขานะครับผมเพราะว่าอย่างที่บอกคือ deck เนี่ยบอร์ดอ่าตั้งบอร์ดไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นพวกการ์ดเคลียร์แผงหลังบ้างนะครับผม หรือว่าจะเป็นการ์ดที่จำเป็นต้องใช้ในการวนเอาตัวสีม่วงขึ้นมาเท่านั้นเองครับอ่ะเนี่ยก็จะเป็น combo อ่าเอฟเฟกต์การ์ดสั้นๆนะครับผมให้รู้ว่าแต่ละตัวมีความสามารถในการทำอะไรได้นะครับอ่าที่เหลือนะครับผมก็ลองไปอ่านหรือลองจัดตามก็ได้ แต่ที่บอกครับมันเป็นแค่โครมไม่จำเป็นต้องจัดตามเป๊ะๆนะครับ ใครจะไม่ใส่ Invoke ก็ทำได้ จะทำไปเป็น pure Hope ก็ทำได้ครับ แล้วก็แค่สอดแทรก สอง ตัวนี้เข้าไปที่ combo มันก็ติดแล้วแหละนะครับ แต่นี้พี่ชินใส่ Invoke มาเพื่อว่าให้ขัดเกมฝ่ายตรงข้ามได้บ้างเท่านั้นเองนะครับผม อ่ะโอเค เล่า combo concept มาพอสังเกตแล้วนะครับ เดี๋ยวมาไล่ทีละชื่อดีกว่าว่าใส่ตัวไหนกี่ตัวบ้างนะครับผม เดี๋ยวกดให้ดูเผื่อจะได้กดหยุดคลิปเราไป search ชื่อนะครับ ตัวแรกอัสทาคูริโบนะครับผมใส่มาทำไมก็ใส่มาเรื่องของการโดดเป็นสีดาวนะครับ เพื่อให้ Exceed ได้นั่นเองแม็กซี่ครับไว้ใช้ให้ฝ่ายตรงข้ามอ่ะถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามเริ่มก่อนเขาลำก่อน เราจะได้จั่วหาการมาแก้ทางเขาอุระละอย่างนี้ใส่ สอง หรือใส่ สาม ก็ได้นะครับผมใช้ขัดเกมเขาเหมือนกันนะครับ อลิสเตอร์ the the Invoker นะครับผมก็นำมาเล่น combo กับการ Invoke นั่นเองนะครับเออการไปดีเนี่ยน่าสนใจครับ เทนยีสปิริตนะครับผม ตัวนี้บอกว่าถ้าเกิดเราไม่มีอ่าถ้าเราไม่ได้ควบคุม effect monster ก็เรียกฟรีจากบนมือได้ คือมันเป็นสี่ดาวเรียกฟรีใบแรกในต้นเกมครับ ก็สามารถใส่มาได้ มันแค่ normal เองอะ่ะ มันมัน craft ถูกมากครับ ติด deck ไว้ก็เอาไว้โดดต้นเกมได้หนึ่งทีนะครับอ่าอาร์มเซนะครับผม เอาไว้ทำอะไรก็เอาไว้ search นะครับ พวกเซอเวพอนขึ้นมือนั่นเองนะครับผม แต่จริงๆแล้วก็คือใส่มาโดดตามไปซีนมากกว่านะครับ ไม่ค่อยได้ซีเรียสเรื่องการใช้เอฟเฟกต์ นะครับใครอยากจะใส่ตัวเซลเวพอนเพิ่มเติมก็ได้นะครับผม อ่ะ ตัวนี้นะครับผมตัว Ascended State ตัวนี้สำคัญมากเพราะว่าเอาไว้ search นะครับ Hyper Rank Up Magic นั่นเองนะครับผม ตัว Astral Topia นะครับผม ตัวนี้เอามาทำอะไรนะครับ ก็เอาไว้ใช้สำหรับ search ตัวอ่า search ตัวพวกการ์ดเวท support ต่างๆนะครับผม เพราะว่าความสามารถเนี่ยมันคือสามารถทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ แล้วก็หาการ์ดพวกเนี่ย X Y Z นะครับผม Onomat Seal Number เวทมนต์กับดักขึ้นมือได้นะครับ ส่วนมากพี่ชินจะเอามาไว้ search Exceed Chain Tactic นะครับ เพื่อที่จะเอาไว้เร่งจั่วนั่นเองนะครับผม ตัวนี้ s อัน Weapon Pegasus Twin Saber นะครับ เอาไว้ทำอะไร เอาไว้ให้ตัวอ่า Leo Hope Ray เนี่ยใช้ skill นะครับ เรียกมาสวมใส่ เราจะได้ใบยิงเอฟเฟกตั้งโต๊ะสองใบก็คือตัวนี้ แล้วก็อ่า Hope Ray อ่า Hope Leo Ultimate Leo Hope Ray นั่นเองครับผม <laughs> ชื่อยาวนะครับ ขออภัยอ่ะตัวไคจูครับ เอาไว้คอยโดดไปกินพวกตัวเอฟเฟกตั้งโต๊ะน่ารำคาญต่างๆนะครับเคลียร์ไปก่อนเราจะได้ลำของเราได้นะครับนี่ไปรู้เอาไว้ขัดเกมเขาแน่นอนครับผม ถ้าเกิดเขาลำเยอะๆมากก็เคลียร์บอร์ดทิ้งไปเลยนะครับ search นรกไว้ search ตัวม่วงนี้ก็ได้นะครับผมถ้าเกิดมีอยู่แล้วก็ search ตัวสีแดงก็ได้ search ตัวนี้ก็ได้ครับเป็นนักรบหมดเลยนะครับผมอ่าอันนี้ไว้ Fusion Invoker อยู่แล้วนะครับ Lightning Storm นะครับผมไว้เคลียร์บอร์ดนะครับผม Cell Construction ไว้วนหานะครับผมพวกตัวสีม่วงขึ้นมือนั่นเองนะครับตัวสีม่วงหรือว่า rank up นะครับอ่ะเวท field เอาไว้ search Invoker ขึ้นมือนะครับ อันนี้ไว้เร่งจั่วและสุดท้ายก็คือ Double or Nothing นะครับผมเอาไว้ใช้สำหรับให้อ่า Hope Double อ่า Hope Double ใช้ skill ได้นั่นเองนะครับผม Extra Deck นะครับก็ใส่อ่าเมคาบาสองใบนะครับผมอ่านูเมรอนดากอนหนึ่งใบ Hope สองใบเผื่อไว้นะครับอ่า Hope เล่นะครับผม Hope Double นะครับ Leo Arm ไว้ทำอะไรไว้บางทีเผื่อตัว Leo Hope เลเนี่ยมันไม่มีอะไรจะเรียกก็เรียกไปใส่คำๆนะครับผมไม่ต้องใส่ก็ได้อ่า Hope the Lightning เอาไว้ใช้ปิดเกมในบางจังหวะนะครับผมหรือใช้ล้มตัวน่ารำคาญนะครับอ่า Hope Harbinger ไว้ก็ใช้ใช้อ่าใช้ความสามารถของ Hope Dragoner ในการเรียกมายืนตั้งบอร์ดนั่นเองครับผมเป็นตัวดูดเวทที่เก่งตัวหนึ่งนะครับอ่าตัวอ่าตัวนี้ number เก้าสิบเจ็ด เอาไว้ใช้เรียกนูเมรอนอยู่แล้วนะครับผม อ่ะตัวซุดนะครับเอาไว้ทำอะไรบ้างก็เอาไว้ใช้ตั้งเคลียร์บอร์ดในที่เราเล่นไม่ออกจริงๆนะครับอย่างน้อยก็เปลี่ยนเป็นซุดไว้กันบอร์ดฝ่ายตรงข้ามตั้งก็ได้ครับผมกันบอร์ดฝ่ายตรงข้ามแบบ combo อ่ะล้าง field เลยจบๆไปนะครับจุกๆสุดท้ายก็ Hope Dragoner นะครับเป็นตัวเริ่มต้น combo ต่างๆแล้วก็ยิงฝ่ายตรงข้าม attack เดอะศูนย์ได้นะครับผมก็ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นอ่า deck นะครับแต่ว่าระบายใส่อะไรบ้างถ้ายังไงเดี๋ยวไปดู ลำสักหนึ่งชุดละกันนะผมเดี๋ยวดูเปิด replay ให้ดูว่าถ้าเกิดเล่นแล้วมันจะ feel ไหนยังไงนะครับโอเคเชิญดูครับผม ก็ลำจบให้ดูเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ replay หนึ่งคลิปนะครับผมก็บอกไว้ก่อนเลยว่า deck นี้นั้นเนี่ยเอาไว้สำหรับทำเลขสวยๆทำ click break นะครับเอาไว้แกล้งเพื่อนอะไรประมาณนั้นนะครับผมหรือไว้ทำอ่า Secret Mission ที่แบบต้องปั๊มพลังเยอะๆตีอะไรเงี้ยนะครับมันจะได้จบไวๆแต่ถ้าเกิดขึ้นแพลตินัมแล้วไม่แนะนำครับปรับไปเป็น deck meta จ๋าๆเลยดีกว่านะครับผมจะไป Invoke Shadow เงี้ยคือ Invoke มันไปผสมอย่างอื่นได้อยู่แล้วนะครับผมจะไปเล่นไดทอนเต็มที่เลยนะครับผมเพราะว่าพี่ชินก็ เอา deck อื่นเล่นช่วง patch เหมือนกันนะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมคลิปนี้คงต้องขอจบมาแต่เพียงเท่านี้นะครับผมใครก็ตามที่ชื่นชอบนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์ให้หน่อยนะครับผมกด subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมแนะนำช่องพี่ชินให้ทุกคนรู้จักกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันต่อคลิปหน้าจะเป็น stream นะครับจะเป็นคลิปติดตามชมได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้พี่ชินขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย